ทุกคนวันนี้เราจะมา อ่อมปลาจ้ะ ปลาอะไรปลา แซลมอน ทีนี้เราก็จะ ไม่ต้องง้อใบตองก็ได้จ้ะ เขาเรียกว่าหมกหมกปลาหมกหม้อปลาจ้ะ ใส่แบบนี้เลย ใส่ไอ อะไรลงไปมั่งผักชีต้นหอมลงไปแล้วก็พริก อะไรค่ะตะไคร้ก็โขลกลงไปเลยจ้า ค่ะไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ มีอะไรก็งัดใส่ อย่างที่ เรามีนั่นแหละจ้ะไม่ต้องเรื่องมาก กินง่ายอยู่ง่ายจ้าอยู่ต่างประเทศก็ยังว่าเลยเนาะ มีอะไรเราก็งัดใส่ลงไปค่ะในตู้เย็น ทีนี้เราก็จะมา ใส่หม้อไปเลยจ้ะไม่ต้องง้อใบตองเนาะ มันก็ จะสุกแล้วล่ะจ้ะนี่เราวอร์มให้เฉย จริงๆเราอ่อมสุกแล้วจ้ะเรามาวอร์มให้มันเย็น ให้มันไหนร้อนเฉยๆจ้ะ ตอนแรกมันเย็น ห่วย